สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ 1ครับ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ซึ่งอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเราครับ อาหารจะทำให้เราร่างกายเจริญเติบโต ส่วนผลิตภัณฑ์สุขภาพ ช่วยส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ผู้บริโภค ดังนั้นเราจึงควรมีความรู้ในการเลือกบริโภคอาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพดังนี้ครับ 1ก็คือหลักในการเลือกซื้ออาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ เราควรมีหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดังต่อไปนี้ครับ หลักการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับ ต้องมีประโยชน์ ประหยัด และก็ปลอดภัยครับ มีเครื่องหมายเลข ทะเบียนอาหารและยา มีฉลากระบุ ข้อความที่ผู้บริโภคควรรู้ และก็ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ครับ เช่น พวกยา วิตามิน เครื่องสำอาง เป็นต้นครับ 2ครับ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพประเภทต่างๆครับ อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพประเภทต่างๆ มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้ครับ 1. อาหารประเภทเนื้อ มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้ครับ ช่องตารางที่ 1 ก็คือประเภทของอาหาร อันนี้ก็คือเนื้อของเนื้อสัตว์ครับ ช่องตารางที่ 2 เป็นวิธีการเลือกซื้อครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมกัน เนื้อหมูต้องมีสีชมพู ส่วนเนื้องัวต้องมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว หรือเป็นเมือกลื่นๆนะครับ กดไปแล้วเนื้อต้องกลับมาเป็นรูปเดิม ไม่บุ๋มตามรอยนิ้วที่มือกดนะครับ ต้องไม่มีเม็ดสีขาวคล้ายเม็ดสาคู เพราะเป็นไข่ของพยาธิครับ ต่อไปครับก็เป็นประเภทอาหารครับ อันนี้ก็เป็นภาพของเนื้อไก่ครับ แล้วก็มาดูวิธีการเลือกซื้อกันครับ ต้องไม่มีกลิ่นเหม็น โดยเฉพาะบริเวณใต้ปีกใต้ขาครับ บริเวณช่องลำคอที่ต่อกับลำตัวและที่ปลายปีกต้องไม่มีสีคล้ำครับ ต่อไปครับ การเลือกซื้อกุ้งครับ มีเปลือกแข็ง หัวไม่ขาด ทางและขาต้องมีเป็นสีชมพูหรือสีส้มครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ไม่ควรซื้อเนื้อกุ้งที่แกะเปลือกออกแล้ว เพราะอาจเป็นเนื้อกุ้งที่ไม่สดครับ ต่อไปครับ การเลือกซื้อปลาครับ เหงือกสีแดงสด ลูกตาใส เกล็ดไม่หลุด กดแล้วเนื้อไม่บุ๋มตามรอยนิ้วมือที่กด ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าครับ แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นใบงานครับคำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 นักเรียนจะมีวิธีการเลือกซื้อปลาอย่างไรนะครับให้นักเรียนตอบมา ต่อไปข้อที่ 2 ครับ นักเรียนจะมีวิธีการเลือกซื้อไก่สดอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนตอบมาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ นักเรียนจะมีวิธีการเลือกซื้อเนื้อหมูอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ให้แข็งแรง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ